ชีวิตแต่ละชาติสูญเปล่าด้วยฝันทั้งลืมตาตื่น ชีวิตปกติแบบเราๆท่านๆมีตื่นมีหลับ แต่ชีวิตในทางพุทธแม้ลืมตาก็ยังไม่แน่ว่าตื่น ช่วงตื่นแบบคนธรรมดาคือช่วงที่ตามองเห็นรูปหูได้ยินเสียงใจคิดทำบุญทำบาปขึ้นมาได้ ส่วนช่วงหลับหลงลงสู่ความฝัน ได้แก่ช่วงที่เห็นนิมิตเลอะเทอะขณะหลับหนึ่ง ช่วงที่เหม่อเพ้อละเมอหาอดีตอนาคตหนึ่ง กับช่วงที่ใกล้ตายเห็นทั้งชีวิตที่ผ่านมาเป็นแค่กลุ่มภาพนิมิตที่เอาติดตัวไปไม่ได้หนึ่ง นับดูแล้วชาติหนึ่งชาติหนึ่ง คนส่วนใหญ่เอาชีวิตไปทิ้งกับการฝันมากกว่าการตื่นขึ้นทำอะไรมาก นอกจากนั้น ยังมีการหลับหลงอีกแบบ ทางพุทธมองว่า ทุกชาติเราถูกปิดหูปิดตา หลงเข้าใจผิดเหมือนกันหมดว่า กายใจเป็นตัวเป็นตนของเราจริงๆชาติก่อนก็เข้าใจผิดอย่างนี้ แล้วกายใจก่อนก็ล้มตายหายไป เกิดใหม่ลืมกายใจที่หายไปแล้ว แล้วชาตินี้ก็หลงยึดหลงเข้าใจผิดแบบเดิม ซึ่งในไม่ช้ากายใจนี้ก็ต้องล้มตายหายไปอีก เพราะเหตุนั้น ทางพุทธจึงมองว่า บุคคลผู้พิจารณาเห็นความเกิดขึ้นและเสื่อมไป มีชีวิตอยู่แค่วันเดียวประเสริฐกว่าบุคคลผู้ไม่พิจารณาเห็นความเกิดขึ้นและความเสื่อมไป แต่กลับมีชีวิตอยู่ตั้ง100 ปี คำว่าประเสริฐกว่าในที่นี้ ไม่ได้มองว่าใครดีใครเลวกว่ากัน แต่มองในแง่การมีสิทธิ์พ้นอุปาทานเฉพาะตน กล่าวคือ เมื่อเกิดสติรู้ขึ้นมาว่า ลมหายใจเข้าออกเดี๋ยวนี้กำลังแสดงความไม่ใช่ตัวตนไม่มีตัวตน แม้สุขทุกข์จิตสงบจิตฟุ้งซ่านต่างก็กำลังแสดงความไม่ใช่ตัวเดิมไม่มีตัวตนอยู่ชัดๆถ้าเห็นเรื่อยๆกระทั่งถึงขั้นเกิดสมาธิ รู้ความไม่ใช่ตัวเดิมไม่มีตัวตนเหล่านั้น เป็นนิมิตความจริงที่ปรากฏเป็นปกติทั้งวัน เพียงเท่านั้นก็เป็นประตูทางออกจากการหลง ใกล้ได้เวลาออกจากการหลับ จึงนับว่า แม้เห็นความไม่เที่ยงเพียงวันเดียว ก็ประเสริฐกว่ามีชีวิตแบบไม่รู้ความจริงสำคัญไปเป็นร้อยๆปีหรือหลายภพหลายชาติ หมายเหตุ คิดคิดนึกนึกถึงความไม่เที่ยงรอบตัวไม่นับเป็นเหตุให้อุปาทานในตัวตนหายไป เพราะเป็นพุทธิปัญญาระดับอ่อนๆที่อาศัยจินตนาการช่วย แต่หากเกิดสมาธิเห็นรายละเอียดในกายใจเป็นนิมิตแสดงความไม่ใช่ตัวเดิมแจ่มชัดต่อเนื่อง นับเป็นเหตุให้อุปาทานในตัวตนหายไปได้จริง เพราะเป็นพุทธิปัญญาแบบเปิดตาในตื่นขึ้นมาเห็น